بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور السلام عليكم ورحمة الله وبركاته เตือนอัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ อัลเลาะห์ยัง ให้เราได้ฟื้น ขึ้นมาแล้วยังอยู่ในเดือนรอมฎอน ใน10คืนสุดท้าย มันเป็นเรื่องที่ยากถ้าหากว่าเราวัด กับเรื่องของกีฬาที่เราเล่น นักฟุตบอล เล่นบอลมา90นาที 70-80 นาทีหลังเราจะเริ่มเมื่อยแล้วก็ล้า เหนื่อย เพราะเราวิ่งมาเต็มที่ตั้งแต่1นาทีแรกยันนาทีที่60รอมฎอนก็เช่นกัน เราวิ่งมาแต่ วันที่1ถึงวันที่20เราเริ่มเหนื่อยล้า เราเริ่ม หมดไฟ แต่อย่างหนึ่งที่อัลลอฮ์ ให้เรามา กระตุ้น ให้มุสลิมทุกคน รู้สึกว่ายิ่งท้ายยิ่งสำคัญ ยิ่งท้าย ยิ่งต้องหา ยิ่งท้าย ยิ่งต้องลงแรง ยิ่ง ต้องเอาทุกเม็ดที่เรายังมีอยู่ ยังมีแรงยังมีลมหายใจ อัลลอฮ์ ได้ให้คืนไลลาตุลกอดร์ มา ใน10คืนสุดท้าย นั่นคือการ ให้กำลังใจนั่นคือการให้การ บวกทวีคูณทำให้เรามีแรงผลักดันทำให้เราอยากจะทำ อยากจะได้ ในสิ่งที่มันดีที่สุด ถึง83เดือน เวลาที่เราจะจ้างใครสักคน เราให้เงินของเขาในตอนต้น500 บาท พอตอนปลายเด็กเริ่มเมื่อยล้าในการทำงาน เราจะยัดให้ เด็กเริ่มขี้เกียจเด็กเริ่มอยากจะไม่อยากทำงานนั่งอู้งาน เราบอกว่าถ้าหากว่าอีกชั่วโมงให้อีกชั่วโมงหนึ่งให้หลังเราจะให้เพิ่มคนละ500เด็กจะทำงานอย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน นั่นคือการสอน นั่นคือการตัรบียะห์ของอัลลอฮ์ให้เราใช้ชีวิตประจำวันกับเราก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน อัลลอฮ์ให้ความสำคัญ ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่30แต่ตั้งแต่วันที่20ถึง30เนี่ยอัลลอฮ์ให้ความสำคัญยิ่งขึ้นไปอีก ทำให้เราไม่เหนื่อยล้าทำให้เราขวนขวายมากขึ้น เราได้เข้ามาอยู่ในหน้าที่นี้ มันเป็นเกียรติอย่างมากมันเป็นความประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันไม่ได้เป็นความประสงค์ของเราสักคนหนึ่ง เราประสงค์ใช่แต่เราไม่สามารถที่บอกว่าจะอยู่ให้ถึงเดือนรอมฎอน ไม่มี เราประสงค์ได้แต่คนที่ประสงค์ให้มันอยู่ได้เนี่ยคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าหากว่าเราคิด กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่ณตอนนี้ นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ให้มา เราจะไม่เป็นคนไม่โลภ แล้วไม่อยากได้แล้วเราจะปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่าง จริงๆแล้วณที่นี้เด็กนักเรียนเยอะอย่างหนึ่ง ที่ผมเรียนมาแล้วไม่ค่อยเข้าถึง เพราะความเป็นเด็กคิดไม่ได้ ตอลบัลอิลมิฟะรีด มันซะละกะตอรีกันยันตะมิซูฟีฮิอิลมันซะฮะลัลลอฮุละฮูตอรีกันอิลันญันนะห์ท่องจำมาตั้งแต่ ซะนาวีแต่เราไปเรียนเมืองนอกนาเราไม่เข้าถึงไม่ลึกซึ้งกับเรื่องที่แบบ อัลลอฮ์จะให้ความง่ายดายกับคนเนี่ยที่เดินทางไปแสวงหาวิชาความรู้อัลลอฮ์ให้ความง่ายดายแต่เราไม่เข้าถึงเพิ่งมาเข้าถึงจบมาแล้ว ตอนที่มานั่งฟังอาจารย์เขาพูดอาจารย์เขาบรรยายแต่ตอนที่เรียนอยู่เองเข้าไม่ถึง น่าสงสารตัวเอง ก็เลยมาพูดในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยเป็น อัลลอฮ์จะให้ความง่ายดายกับคนที่ กำลังศึกษาแสวงหาวิชาความรู้ เดินทางไปศึกษา หาวิชาความรู้แม้แต่เราณที่นี้ที่มีอายุเยอะแล้วเราอย่าบอกว่าเรา ไม่สามารถหาวิชาความรู้ได้เป็นไปไม่ได้ โลกมันกว้าง ความรู้มันเยอะมาก แม้แต่กุรอานภายใต้แต่ละวันแต่ละวันเราอ่านกันบ้างไหม นั่นคือสิ่งที่เราได้สิ่งที่ตัวผมได้ แล้วเด็กที่กำลังเรียนและศึกษา กลับไปคิดให้มากทำยังไงทำไมนบีถึงบอกว่ามันง่ายดายในการเข้าสวรรค์ อัลลอฮ์จะให้ความง่ายดายเพราะอะไรเพราะเรารู้ไง หะดีษบทเดียวกันในตอนกลางเนี่ยบอกว่าฟัฎลุนอาลิม มินันอาบิด ความมีเกียรติของคนรู้กับคนที่ปฏิบัติ อาบิดนี่คือคนปฏิบัติ กะฟัฎลิน กอมัด อะลัสซาอิร กะวากิบ เหมือนกับอัลลอฮ์นบีเนี่ยเปรียบเหมือนกับว่าดวงจันทร์เต็มดวง กับบรรดาดวงดาว คนรู้เนี่ย และทำอิบาดัตเนี่ยเหมือนกับ กอมัรดวงจันทร์ ส่วนคนที่ทำอิบาดะห์ เหมือนกับบรรดาดวงดาว ดวงจันทร์ดวงเดียวสามารถกลบดวงดาวได้ทั้งหมด มองขึ้นไปบนฟ้าถ้าหากเราเห็นดวงจันทร์ดวงดาวแค่เป็นแสงประดับ ความต่าง ในความประเสริฐของมัน ตกลงเราอยากจะเป็นผู้รู้ ที่เป็นดั่งดวงจันทร์ หรือเราเป็นคนแค่ปฏิบัติ แล้วเป็นอย่างดวงดาว มันมีค่าในตัวแต่มันน้อยมาก มันริบหรี่เหลือเกิน ให้คิด สำหรับที่เด็กที่กำลังศึกษาหาวิชาความรู้และผู้ใหญ่ ที่กำลังทำอามานอิบาดะห์ของตัวเอง ขวนขวายกับวาระสุดท้ายของตัวเอง ที่จะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรารู้ในสิ่งที่เราปฏิบัติไหม เราเข้าใจกับมันไหม หรือเราแค่ปฏิบัติตามเข้ามา อันไหนสงสัย ถามผู้รู้ อาจารย์อยู่ใกล้ ถ้าอาจารย์ไม่อยู่เบอร์โทรอาจารย์มี Google มี YouTube มี เราอย่าปฏิบัติโดยที่เราสงสัย ทุกคนอยากเป็นดวงจันทร์ ไม่ได้อยากเป็นดวงดาว ปฏิบัติ พร้อมกับหาความรู้ เพื่อคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ ได้เข้าสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป้าหมายของเราไม่ได้มีอะไรมาก เราต้องการเข้าสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วทำยังไงอัลเลาะห์บอกว่าทำยังไง ที่จะให้เข้าสวรรค์ง่ายๆศึกษาหาวิชาความรู้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน หาความรู้ เพื่อที่จะประดับกับตัวเอง แม้แต่อายะห์เดียวเอาให้ซึ้ง เอาให้มันได้ปฏิบัติให้ได้ อิหม่ามฟัตตาห์พูดเมื่อตอนเช้า สิ่งที่สำคัญ ที่สุด ถ้าอยู่กับมันแล้วเนี่ยจะเป็นคนสำคัญตลอด อิหม่ามฟัตตาห์พูดไว้ตอนเช้า หนึ่ง ญิบรีลสำคัญมากเลยเป็นคนที่สำคัญที่สุดเพราะอะไรเป็นคนนำกุรอานลงมา สอง ไลลาตุลกอดร ทำไม เป็น คืนไลลาตุลกอดรเป็นคืนที่ดีที่สุดแล้วก็ เป็นคืนที่กุรอานลงมาแล้วก็ เดือนรอมฎอนเดือนที่กุรอานลงมาอีก กุรอานเป็นเรื่องสำคัญมาก เราหาความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากสิ่งอื่นมากมาย บริจาคมั่งละหมาดมั่งเจ็บเข่าอยู่แล้วอยากละหมาดแต่สิ่งที่ง่ายที่สุด ฮุรุฟหนึ่งสิบความดีหาได้ยากมาก หาได้ยากมาก แต่อย่างอื่นนะ หาได้ยากมากแต่ง่ายมากที่จะเอาฮุรุฟหนึ่ง สิบความดี อะลิฟลามมีม30ความดีแต่เราไม่ค่อยหากัน เราไปหากันหาตังบริจาค พยายามขวนขวายกันแทบ ตายเพื่อที่จะเอามาบริจาคจะได้ผลบุญแต่ สิ่งที่ดีที่สุดแล้วง่ายมาก แล้วเห็นผลบุญเลยคือ ฮุรุฟหนึ่งสิบความดีกุรอานเราให้ความสำคัญกับมันขนาดไหน รอมฎอนกำลังจะจากไป ให้เราได้อยู่ในคนหนึ่งที่ได้รับความเมตตา ให้เราเป็นคนหนึ่งที่ได้อยู่ ในความโปรดปรานของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เป็นคนหนึ่งที่ได้ออกจากไฟนรกใน ได้ปลดปล่อยออกจากไฟนรกในเดือนนี้ ขอให้พี่น้องสมหวังกับรอมฎอน ขอให้พี่น้องตั้งใจและเจตนาแล้วขวนขวายให้มันให้ความดี ให้กับตัวเองได้เยอะ ที่สุด หวังว่าผมและพี่น้องได้อยู่จนจบรอมฎอน วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์